กลับมาช่วงนี้นะครับก่อนที่ศาลโลกจะตัดสินการตีความคดีปราสาทพระวิหารนะครับผมจะพาทุกท่านไปฟังหัวหน้าคณะฝ่ายกฎหมายของไทยนะครับท่านทูตวีระชัยพลาไสยไขข้อข้องใจแล้วก็พูดถึงเรื่องนี้ให้ฟังอย่างละเอียดทุกขั้นตอนครับ คุณผู้ชมครับคดีปราสาทพระวิหารถ้าจะเปรียบไปก็เหมือนกับภูเขาไฟที่เงียบสงบไปแล้วนะครับหลังจากที่ศาลโลกได้พิพากษาไว้เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า ผ่านมาห้าสิบกว่าปีภูเขาไฟลูกนี้ ปะทุกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งกลับขึ้นมาอยู่ในความสนใจของผู้คนทั้งคนไทยและคนกัมพูชาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มีเรื่องราวต่างๆผ่านมานะครับรวมทั้งล่าสุดที่กัมพูชายื่นคำร้องต่อศาลโลกขอให้ตีความคำพิพากษาเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า ว่านอกจากตัวปราสาทพระวิหารแล้วเรื่องราวต่างๆพื้นที่บริเวณอาณาโดยรอบแล้ว เป็นของกัมพูชาหรือไม่อย่างไร เรื่องนี้นะครับทั้งไทยและกัมพูชา ให้ทีมทนายความทีมกฎหมายไปต่อสู้คดีกันในศาลโลกชี้แจงด้วยวาจาส่งเอกสารหลักฐาน เรียบร้อยหมดแล้วนะครับและศาลโลกนัดฟังคำพิพากษาในวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ คดีนี้คนไทยต้องติดตามฟังด้วยความรอบคอบแล้วก็มีเหตุผลให้มากที่สุดนะครับและเพื่อความชัดเจนที่สุดวันนี้ผมพามาสนทนากับท่านหัวหน้าคณะทีมกฎหมายของไทยที่ต่อสู้คดีปราสาทพระวิหารท่านเป็นเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเฮกของเนเธอร์แลนด์ซึ่งเป็นที่ทำการของศาลโลกด้วยนะครับท่านวีระชัยพลาไสยครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับก็เหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะฮะ
ครับ
สิบเอ็ดพฤศจิกายน
ครับ
เราวางแนวทางตามที่คาดการณ์กันไว้สี่แนวทางนะท่าน
ครับ
มีอะไรบ้างครับ
ก็ที่ว่าศาลจะออกได้นะฮะคืออันนี้ก็เป็นที่ปรึกษาทั้งสามแล้วผมประชุมกันแล้วก็เห็นอย่างนี้
ครับ ครับ
เป็นแนวทางกว้างๆในแต่ละแนวทางก็แตกย่อยซอยลงไปได้
ครับ
แนวทางที่หนึ่งก็คือศาลตัดสินว่าศาลไม่มีอำนาจ
อืม
นะครับ เอ่อหรือว่ามีอำนาจก็ไม่มีประเด็นต้องตีความ เราชี้แจงกับศาลว่าคดีเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยกัมพูชาฟ้องนอกกรอบคดีเดิม
ครับ ครับ
มันเป็นคดีตีความมันออกนอกกรอบไม่ได้ ในเมื่อฟ้องออกนอกกรอบคดีเดิมคือไปฟ้องเรื่องเขตแดนเนี่ยศาลก็ไม่มีอำนาจ
ครับ
อย่างไรก็ดีหากศาลเห็นว่ามีอำนาจเนี่ยเราก็ชี้แจงว่ามันก็ไม่มีข้อขัดแย้งระหว่างคู่กรณีในเรื่องการตีความ เพราะไทยได้ปฏิบัติแล้วกัมพูชาก็พอใจแล้วไปตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า อันนี้ก็ถ้าศาลฟังเราก็อาจจะออกในแนวนี้ก็ได้ไม่มีอำนาจ
ครับ
ถ้าออกอย่างนี้นะฮะก็จบ
ครับ
ไม่ต้องทำอะไรต่อก็จบ แต่ถ้าศาลออกตรงกันข้ามบอกศาลมีอำนาจมีข้อขัดแย้งระหว่างคู่กรณี
ครับ
อันนี้ก็จะตั้งข้ามไปสู่สาระก็เป็นไปตามอีกสาม แนวทางที่เหลือ
ครับ
นะครับ
อืม
แนวทางที่สองก็คือว่าศาลตัดสินให้ตามที่กัมพูชาต้องการ กัมพูชาขอกับศาล สิ่งที่กัมพูชาขอกับศาลเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็คือให้ศาลตัดสินในวันเนี้ยว่าศาลเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า ได้ตัดสินว่า บริเวณใกล้เคียงปราสาท บริเวณใกล้เคียงปราสาทนะ
ครับ
ต้องเป็นไปตามเส้นเขตแดน บนแผนที่หนึ่งต่อสองแสน
อืม
ซึ่งถ่ายทอดตามที่กัมพูชาถ่ายทอดในปัจจุบันเราก็ชี้ให้ศาลเห็นว่าหนึ่ง
ครับ
ไม่มีตรงไหนเลยในคำพิพากษาเดิมที่บอกว่าบริเวณใกล้เคียงต้องกำหนดด้วยเส้นเขตแดน สองเส้นเขตแดนบนแผนที่หนึ่งต่อสองแสนนั่นน่ะไม่ได้ผูกพันไทยในฐานะเส้นเขตแดนโดยผลคำพิพากษา เพราะคำพิพากษาเก่าไม่เกี่ยวกับเขตแดน
อืม ครับ
สามการถ่ายทอดเส้นหนึ่งต่อสองแสนเป็นเส้นเขตแดนจริงๆแล้วอย่างที่กัมพูชาทำนี่ไม่ถูกต้องจริงๆแล้วต้องถ่ายทอดโดยเจตนารมณ์ของผู้ทำแผนที่
ครับ อืม
คือใช้สันปันน้ำจริง
ครับ
นะครับถ้าศาลฟังเราก็คงไม่ออกในแนวนี้อันนี้ก็ต้องรอดู
ครับ
แนวทางที่สามที่เป็นไปได้ <coughs> นะครับ คือศาลตัดสินตามที่เราชี้เสนอต่อศาลว่ามันควรจะเป็น
ครับ
ก็คือบริเวณใกล้เคียงปราสาทเนี่ยเป็นไปตาม เส้นมติคณะรัฐมนตรีที่เรากั้นรั้วลวดหนามไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า นั่นแหละ
ครับ
นะครับโดยเราชี้ให้ศาลเห็นว่า เส้นมติคณะรัฐมนตรีเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยใกล้เคียงมาก
อืม
กับเส้น สันปันน้ำจริง
ครับ
ตามที่กัมพูชาเข้าใจในปี สองพันห้าร้อยห้า ที่เสนอต่อศาล
ครับ
พูดง่ายๆก็คือพื้นที่ที่กัมพูชาต้องการในคดีเดิมนั่นแหละสอดคล้องใกล้เคียงกับเส้นมติคณะรัฐมนตรีเราแล้ว
ครับ
ต่างกันก็ไม่เพียงเล็กน้อยกล่าวคือเส้นมติคณะรัฐมนตรีเรากันพื้นที่ให้เข้าไป ศูนย์จุดสองแปด
อืม
ตารางกิโลเมตร ที่เขาต้องการจริงๆแล้วน่ะเป็น ศูนย์จุดสามห้า ตารางกิโลเมตร
ครับ
คือขาดไป ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ตารางกิโลเมตรนะครับเพราะฉะนั้นควรใช้เส้นมติคณะรัฐมนตรี
ครับ อืม
แต่กัมพูชาเนี่ยก็ตรงกันข้ามเขาบอกเขาไม่เคยเห็นเส้นคณะรัฐมนตรีเขาไม่เคยยอมรับดังที่กับผมกล่าวแล้วแต่หลักฐานที่เรายื่นศาลไป <coughs> พันกว่าหน้าเนี่ย มีหลักฐานมากมายที่ชี้ว่าเขาได้รับแล้ว
ครับ
เพราะถ้าหากศาลเห็นตามนี้ ศาลก็อาจจะตัดสินไปตามนี้ก็ได้ นี่คือทางออกที่สาม
อืม
ถ้าหากไม่ใช่เส้นมติคณะรัฐมนตรีก็อาจจะเป็นเส้นใกล้เคียง
ครับ
นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ไปยังทางออกที่สี่
อืม
ทางออกที่สี่นี้จะไม่เกี่ยวข้องกับเส้นไม่เกี่ยวข้องกับพื้นที่
ครับ
แต่จะเป็นเรื่องหลักการ ทางกฎหมาย นะเรื่องนามธรรมคือศาลอาจจะชี้อธิบาย
ยังไงฮะ
ว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า ศาลตัดสินว่าอย่างนี้แปลว่าอย่างนี้ตัดสินอย่างนี้แปลว่าอย่างนี้เขาก็จะชี้ออกมา
ครับ
เสร็จแล้วเขาก็จะบอกให้คู่กรณีไปเจรจากันตามนี้ อันนี้เนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่เรียกกันได้ว่าชนะทั้งคู่ก็ได้หรืออาจจะมองว่าเสมอกันหรืออะไรก็แล้วแต่แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่า
ครับ
<coughs> บัดนี้ต้องไปเจรจากันแล้วเพราะก่อนหน้านี้กัมพูชาไม่เจรจาเรื่องเขตแดนบริเวณพระวิหารเพราะกัมพูชาบอกว่าเรื่องนี้จบไปแล้วด้วยคำพิพากษาปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้า ถ้าศาลออกแนวสี่นี้ก็ชัดและต้องเจรจา แล้วไม่ใช่ว่าเจรจาตามใจชอบต้องเจรจาบนพื้นฐานของสิ่งที่ศาลได้กล่าวให้เป็นแนวทางไว้
ครับ
ในในคำพิพากษาใหม่นี้ถ้าถ้าออกแนวนี้นะครับ
อืม ตั้งแต่แถลงปิดคดีนัดสุดท้ายกันนะฮะที่ศาลโลก
ครับ
จนมาถึงวันที่จะมีคำตัดสินออกมาเนี่ยนะครับ
ครับ
พอจะมีสัญญาณอะไรในทางบวกกับทางฝ่ายไทยบ้างไหมครับ
ไม่มีครับคือ ศาลเนี่ยนะครับท่านเป็นกลางโดยแท้จริงไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกอย่างเงียบ
ครับ ครับ
เราต้องรอวันอ่านคำพิพากษาอย่างเดียว
วันนั้นศาลเขาจะอ่านยังไงฮะท่านขั้นตอนในศาล
ท่านก็จะขึ้นนั่งบัลลังก์เสร็จท่านก็อ่านเลย
คืออ่านมาถึงอ่านเลย
อ่านเลยยกเว้นว่าอาจจะมีประเด็น อะไรทางพิธีการบ้างเล็กน้อยเรื่องพิธีการแต่ถึงอ่านเลยแต่ว่าโดยทั่วไปท่านท่านจะไม่อ่านตั้งแต่ต้น
ครับ อ่า ครับ
ท่านจะละไอ้ส่วนที่เป็น คู่ข้อต่อสู้ของคู่กรณี
ครับ
คำฟ้องอะไรต่างส่วนใหญ่ท่านจะเริ่มเข้าเข้าประเด็นเลย ก็ถ้าเทียบกับคำพิพากษาของไทยก็จะถึงช่วงประมาณที่แบบว่าศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่า
อ๋อ
ตรงนั้นโดยประมาณตรงนั้นท่านจะเข้าตรงนั้น
ไม่ต้องอารัมภบทเยอะ
ครับครับ
มาถึงก็ว่ากันเลยเพราะฉะนั้น
ครับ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 โดยประมาณ
ตามเวลานัดหมายก็ตรงกับบ้านเราสิบเอ็ดพฤศจิกายนประมาณ
บ่ายสี่ครับ
สิบหกนาฬิกา
ครับครับ
ก็คงจะใช้เวลาไม่นานมาก
ก็ถ้าคำพิพากษาไม่ยาวก็ไม่น่าจะเกินสองชั่วโมงนะฮะระยะหลังๆเนี่ยก็ไม่เกินสองชั่วโมงสักเคสเดียวครับ
ครับ อืม ครับ
ครับ
ทำยังไงจะให้คนไทยได้รับฟังคำพิพากษาในวันนั้นอย่าง เข้าใจมากที่สุด
ก็ประเด็นที่หนึ่งคือ ท่านพี่น้องประชาชนต้อง
ครับ
ศึกษาสักนิดหนึ่งนะครับผมเข้าใจก็อาจจะยุ่งๆกัน
อืม ครับ
ทำมาหากินแต่ว่าศึกษาไม่ยากครับก็ทางกระทรวงต่างประเทศเว็บไซต์ศาลโลกก็มีอันนั้นหนึ่งนะฮะต้องศึกษาครับสอง
ฮะ ครับ
ต้องเวลาฟังต้องมีสติ
อ่า
อ่ามีสติฟังนะครับและมีสมาธิ
ครับ
เมื่อเกิดสมาธิในการฟังแล้วเนี่ย ท่านก็จะมีความกระจ่างเอง เข้าใจได้เลยผมเชื่อว่าเขามันเข้าใจไม่ยากหรอกครับ
ครับ
ยกเว้นว่าคำอย่างแนวสี่เนี่ยผมยอมรับว่าอาจจะ ซับซ้อนเข้าใจยาก
อืม
บางบางทีเดินออกจากห้องอาจจะยังงงๆอยู่แต่ถ้าเป็นแนวหนึ่งแนวสองแนวสามผมคิดว่าฟังไม่ยากนะฮะอย่างนี้นะครับใช้สติใช้สมาธิผมว่า
ครับ
จะจะช่วยได้มากครับ
ซึ่งวันนั้นเราก็จะมีล่ามแปลให้ฟังเป็นภาษาไทย
ครับครับจะมีถ่ายทอดสดแล้วก็จะจัดล่ามครับ
ครับ ทีนี้คำพิพากษาที่จะออกมาเนี่ยฮะ
ครับ
ท่านคิดว่า ควรจะออกมาแบบไหนที่จะทำให้ทั้งไทยกับกัมพูชาคือวินวินที่สุดอะไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้เปรียบหรือเสียเปรียบ <coughs> อะไรไปมากกว่ากัน
ทานโทษครับ <coughs> คือผมคงจะพูดลำบากในฐานะตัวแทนรัฐบาล
ครับ
อาจจะไปกระทบกับดุลพินิจของศาล
ครับ อ่า
ก็ขอบอกแต่เป็นความหวังดีกว่าฮะเป็นความหวังว่าคำพิพากษาที่ออกมาเนี่ยจะเป็นพื้นฐาน
ครับ
ให้ไทยกับกัมพูชาได้นำมาสามารถที่จะใช้สร้างสันติภาพ ให้ยั่งยืนได้ลูกหลานจะได้เลิกทะเลาะกันเรื่องนี้นะแล้วก็หันมาพัฒนาร่วมกันแล้วก็มั่งคั่งร่วมกันในฐานะอาเซียนด้วยกันนะครับ
ครับ ครับ ซึ่งยุทธศาสตร์ที่เราต่อสู้หลักก็คือหนึ่งก็คือเรื่องของอำนาจของศาลโลก
ใช่ครับ
ในการตีความคำพิพากษา
ครับ ครับ
กับเรื่องหลักของแผนที่หนึ่งต่อสองแสน
ครับ ครับครับ
ดูแล้วเป็นยังไงฮะ
คือคือจริงๆแล้วหลักในการสู้คือหนึ่งศาลไม่มีอำนาจสองไม่มีข้อขัดแย้งในการตีความนะเราปฏิบัติแล้วเขายอมรับแล้ว
ครับ ครับ
สามคำร้องกัมพูชาจริงๆแล้วมาอุทธรณ์ สิ่งที่ ศาลปฏิเสธไปแล้วที่จะตัดสิน
ครับ
ก็คือสถานะของแผนที่ทางกฎหมายเนี่ยเป็นอย่างไร สถานะของเส้นเขตแดนบนแผนที่เป็นอย่างไรเส้นเขตแดนอยู่ที่ไหน
อ่า เออครับ
ทั้งหมดนี้ศาลปฏิเสธไปแล้วในปี สองพันห้าร้อยห้า อย่างชัดแจ้งมาขอใหม่
ครับ
ทีนี้ประเด็นที่สามเนี่ยเป็นกุญแจ ว่าสถานะของแผนที่คืออะไร
คืออะไรครับท่านคือยังไง
ครับ นี่คือข้อต่อสู้ทางกฎหมายของเรา
ครับ
ที่ท่านเห็นคุณอารีนาหรือผมเรื่องฉายแผนท่องแผนที่พวกนี้เป็น
ครับ
เป็นเอ่อเอ่อข้อต่อสู้เสริมเปรียบเสมือนเหล็กเส้นที่มาเสริมคอนกรีต
ครับ
นะไอ้ข้อต่อสู้นั่นแผนที่เป็นเหล็กเส้นแต่ตัวคอนกรีตเนี่ยคือข้อต่อสู้ทางกฎหมาย
อืม ครับ
ข้อต่อสู้หลักทางกฎหมายของเราก็คือว่า คดีเดิมเนี่ย แผนที่หนึ่งต่อสองแสนเข้ามาได้ด้วยวัตถุประสงค์เดียว
ครับ
เพื่อชี้ว่าปราสาทเป็นของใคร
อ่า
แต่ไม่ได้เพื่อชี้ว่าเส้นเขตแดนอยู่ที่ไหน
ครับ
อันนี้คือข้อต่อสู้หลักเพราะอะไรเพราะกัมพูชาฟ้องคดีว่าปราสาทเป็นของใคร กัมพูชาไม่ได้ฟ้องคดีว่าเส้นเขตแดนอยู่ที่ไหน เพราะฉะนั้นเส้นเขตแดนบนแผนที่หนึ่งต่อสองแสนไม่อาจผูกพันไทยได้โดยผลของคำพิพากษานี้
อืม
จะผูกพันไทยหรือไม่หรืออะไรอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
และนอกคดีต้องไปว่ากันก็คือต้องมาเจรจากันนะครับ
อืม
ในคดีนี้สิ่งที่ได้รับการตัดสินคือปราสาทเป็นของใคร ไม่ใช่ว่าเขตแดนอยู่ที่ไหน
ไม่ว่าผลจะออกมาในแนวทางไหนนะครับท่าน
ครับ
ไทยกับกัมพูชา
ครับ
จะเป็นยังไงกันต่อไป
ก็ยังไงเราก็ต้องอยู่ด้วยกันต่อไป